กราบสวัสดีครับ เมนูวันนี้ครับผม ผมได้รังสรรค์ครับ จากอาหารตั้งเหนือเฮาครับผมเข้าสู่เป็นอาหารอิตาเลียน <laughs> เป็นแนวสไตล์ยุโรปครับผม เมนูนี้เรียกว่า สเต็กธิดาดอยครับผม อันนี้ก็จะเป็นแยมดำครับ หรือว่าน้ำปูบ้านเฮานะครับผม อ่า ตำใส่พริกใส่หอมครับ แล้วก็เอามาใส่หน่อไม้หวานต้มนะครับผม เมนูนี้สามารถขึ้นภัตตาคารได้เลยสบายมากครับผม เดี๋ยวลองมาผ่อสาธิตการกินกันครับ เอาแล้วนะครับ ผมจะสาธิตการกินสเต็กธิดาดอยครับผม นี่ครับ อ่า ไผก็ถนัดซ้ายถนัดขวาก็ว่ากันไปนะครับผม ก้อยปาดนะครับ ปาดกินกำตอนไปครับผม พอละ อืม แล้วก็จิ้มครับ นี่ปาดก่อนครับผม จิ้มเข้าไปครับ อืม นี่ อื้อหือ รสชาติสุดยอดเลยทีเดียวเชียวครับ อืม เออนะ อะไรจะกลมกล่อมขนาดนี้ครับ นี่ครับผม ปาดหมอกพอดีคำนะครับ พอละ <laughs> อื้อหือ อื้อหือ ได้กลิ่นอายของน้ำ น้ำปู หรือว่าแยมดำนะครับ ใหม่ๆ แล้วก็รสชาติความหวานของหน่อครับ สุดยอดแต๊ๆ ครับ นะครับ แหม แหมชิ้นครับ อืม นับว่าเป็นเมนูตี้แมทเข้ากับฤดูกาลนี่สุดยอดแต๊ครับ อื้อหือ สุดยอด สุดยอดครับ เชฟวิทย์ถือว่าหื้อผ่านครับ เมนูนี่